จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้การสร้างพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างในวาระและเวลาว่าง ไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่ มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีนั้น นอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมถาวรช่วง และนายน้อยง่อย สองคนที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือ พระภิกษุพ่วง พระภิกษุภู ต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดง พระภิกษุโพ สามเณรเล็ก และหลวงบริรักษ์โรคาพาธ แพทย์หลวงรัชกาลที่สี่ ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆัง เวลาว่างๆก็มักจะมาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีอยู่เสมอ